วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วทุกคนมาเจอกันได้สยามดิสนะครับผม ใครว่างก็มานะ อ่า ใช่ครับ ยี่สิบเอ็ด กับน้องแท็ก กับคุณแท็ก หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเจอมาก่อน เออ อุ๊ย เรื่องเวลา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวชี้แจงอีกทีเรื่องเวลา เดี๋ยว confirm ให้อีกทีนะฮะ นี่ผม <laughs> เวลาปิดโปรจะเป็นการเปิดมองเห็น ปิดโปรไหนเอ่ย อย่าตีกับแท็กนะ <laughs> แท็กลางสังหรณ์ครับผม ทำไมปอยมังกร <laughs> ทำไมต้องปอยมังกร ไหนทุกคนลองรัวไลค์ให้หน่อยสิ เผื่อมันจะเปิดการมองเห็น น้องฉลามจำพี่ปุ่มได้ไหม เอามาหาบ่อยๆสิ จะได้จำได้ <laughs> วันนี้มีเด็กมาอ้อนพี่ฉลามหรือยัง เอาใครจะมาอ้อนล่ะ คนป่วยทำไมยังไม่นอน นี่ไงมาดูเฉยๆว่ามันจะโดนปิดกั้นอีกไหมเนี่ยไลฟ์ไปสักพักหนึ่งอะ อืม ครับ เดี๋ยวไปกินยาครับผม สักพักจริงๆ เนี่ยไม่ไม่โดนแล้วทำไมตอนเย็นมันโดนล่ะ เมื่อตอนเย็นก็ถือตัวเนี้ย หรือว่าตัวนี้มันเขาคิดว่าเป็นเด็กทารกเหรอ <laughs> หรือเปล่า ก็เลยแบบอยู่ดีๆโดนปิดกั้น เฉยเลย ยิ้มหล่อจัง <laughs> Hello my baby Baby shark จูจูดุดไง แชร์ไลค์ช่วยเปิดการมองเห็นได้นะ อุ้ย ยากแล้วทำไงเอ่ย อยากเจอฉลามอีกต้องทำยังไง ล่าสุดครับ งานล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ มาหาบ่อยๆสิผมได้จำได้ Hello from Myanmar อยากไป ทานแล้วครับผม จริงมาเช็คแค่นี้แหละเดี๋ยวไปแล้วทุกคน เพราะว่าเมื่อเย็นไลฟ์ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ช่วงบ่ายครับ สวัสดีตอนเช้าจากเม็กซิโกเหรอ ตอนเย็นดูได้แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ รอเวลานะถ้าไปทันจะไปได้เลยครับ ใครที่จะไปนอนไปนอนก่อนเลยครับ ฝันดีครับ ได้เลย ได้ครับ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวไปแล้วดีกว่า ครับผม เดี๋ยวไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้ว ใช่ เสียงอุ่นอี้เลย พอแบบจมูกมันตันแล้วมันพูดไม่ชัดด้วยทุกคน <laughs> ฝันดีนะทุกคน ไปแล้ว อันนี้แวะมาฝันดี ฝันดีนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย